หนึ่งนักวิเคราะห์นะคะที่จะมาฉายภาพให้กับเราเห็นเป็นประจำทุกวันศุกร์แบบนี้นะคะแล้วก็สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะถามหุ้นค่ะพี่รองธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB จะมาตอบคำถามหุ้นให้ท่านด้วยนะคะขอเป็น 5 ท่านแรกนะคะที่จะตอบคำถามหุ้นให้กับ
ได้เลย
วันนี้นะคะก็สามารถที่จะพิมพ์รายชื่อหุ้นมาที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะไปที่ภาพรวมของตลาดหุ้นกันก่อนนะคะพี่รองคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับภาพของตลาดหุ้นนะคะในช่วงจังหวะนาทีนี้นะคะขออัปเดตมุมมองพี่รองนิดนึงนะคะมองตลาดน่าจะมีลุ้นขึ้นไปยืนเหนือ 1,600 ได้ไหมสำหรับในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะ
ก็สำหรับการปรับตัวเพิ่มขึ้นในวันนี้นะครับสิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับในช่วงสั้นก็คือแรงขายนะครับของหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับที่ กดออกมานะครับค่อนข้างแรงนะครับในช่วงสั้นแล้วก็ในตัวของ Set Index เองเนี่ยแนวต้านนะครับที่ 1,585 นะครับมันเป็น ด่านสำคัญนะครับซึ่งเรามองว่าในโซนนี้เนี่ย ขึ้นต่อนะครับไปทดสอบ 1,610 จุดนะครับที่เป็นไฮเดิมของการปรับตัวเพิ่มขึ้นในรอบที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ย สิ่งที่นักทุนนะครับต้องจับตาก็คือในช่วงเที่ยงนะครับในช่วงบ่ายแล้วกันนะครับถ้ากลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับมีภาพของการฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นมาเนี่ยจะเป็นสัญญาณในเชิงบวกแล้วก็ Set Index มีโอกาสวิ่งกลับขึ้นไปทดสอบ 1,600 จุดได้เลยครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นดูกลุ่มแบงก์เป็นหลักเลยนะคะตัวไหนคะที่จะเป็นตัวนำดัชนีในรอบนี้ค่ะ
ก็ในแง่ของการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับกลุ่มที่เป็น lead นะครับจะเป็นหุ้น AOT กับ CPO นะครับที่เป็น หุ้นที่แข็งแรงนะครับเมื่อเทียบกับตลาดนะครับแต่ว่าหุ้นในกลุ่มธนาคารที่เรา กล่าวถึงไปเมื่อครู่นี้เนี่ย มันจะเป็นจังหวะของการฟื้นตัวนะครับโดยเฉพาะตัวของ SCB นะครับที่ถอยลงมาเนี่ยค่อนข้างลึกในระยะสั้นครับผม
ค่ะนะคะการถอยลงมาของ SCB ช่วงจังหวะนี้สามารถเข้าไปรับได้ไหมคะ
ในตัวของการเข้าซื้อนะครับในตัวของ SCB เนี่ยเขาคิดว่าอาจจะต้องรอนะครับในแนวรับที่บริเวณ 126 นะครับถึงจะเป็นจุดของการเข้าซื้อเพื่อถัวเฉลี่ยนะครับแต่ถ้ายังไม่มีเลยแล้วก็พอร์ตว่างๆเนี่ยต่ำกว่า 130 ก็สามารถทยอยสะสมได้นะครับเพราะว่าแนวต้านนะครับของการดีดกลับเนี่ยจะอยู่ที่ 134 แล้วก็ 137 นะครับเป็นด่านสำคัญของการฟื้นตัวครับผม
ค่ะส่วนหุ้นที่น่าจะเข้าไปรับเล่นรอบได้ในช่วงจังหวะนี้จะเป็นหุ้นตัวไหนบ้างคะพี่รองคะ
สำหรับหุ้นที่มีเทรนด์ดีๆนะครับผมอยากให้จับตานะครับหรือว่าตามนะครับในตัวของ AOT นะครับที่เทรนด์ของราคาหุ้นเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อเนื่องในระยะสั้นครับผม
ค่ะคือตัวนี้เข้ารับได้ไหมคะหรือว่ามันสูงแล้วคะ
ก็ AOT ราคานะครับที่บริเวณ 68 เนี่ยก็สามารถเข้าซื้อได้นะครับแล้วก็จะมีแนวต้านอยู่ที่ 70 นะครับแล้วก็ 72 นะครับให้ลุ้นนะครับสำหรับรอบนี้ครับผม
ค่ะ ก็กรอบไม่ค่อยกว้างมากนักนะคะ มีจุด stop loss ไหมคะ
สำหรับตัวของ AOT นะครับจุด stop loss เนี่ยให้ใช้การปรับตัวลดลงนะครับหลุด 66 นะครับหรือว่าลึกนะครับที่บริเวณ 65 นะครับลงไปในตรงนั้นจะเป็นจุด stop loss สำหรับการเข้าซื้อในตัวของ AOT ครับผม
ค่ะ นอกจากหุ้นใหญ่แล้วมีหุ้นที่ไซส์กลางๆบ้างไหมคะ
สำหรับหุ้นที่มีสัญญาณของการเรียกว่าฟื้นตัวนะครับแล้วก็ยังพอมีแกลบนะครับของการเก็งกำไรเนี่ยนะครับในตอนนี้นะครับผมชอบตัวของ เอเชียนนะครับหรือว่าตัวของเอเชียนซีฟู้ดครับผม
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะตัวนี้มี story อะไรยังไงบ้างคะ
ครับราคานะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 8.20 เนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่จะเบรกแนวต้านสำคัญนะครับขึ้นไปแล้วก็ขึ้นต่อนะครับไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 9 บาทกับ 9.40 นะครับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับมาเหนือ 8 บาทเนี่ยพอเห็นการไซด์เวย์นะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่2เนี่ยผมคิดว่าไม่เกินนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะเห็นการเลือกขึ้นต่อนะครับทะลุแนวต้านที่ 8.40 เนี่ยขึ้นไปแล้วก็ไปดูขายที่บริเวณ 9 บาทก็แนะนำซื้อในตัวของเอเชียนแถวนี้ได้เลยครับผม
ค่ะ ต้องมี stop ไหมคะตัวนี้
ตัวนี้มีนะครับให้แนวรับสำคัญนะครับถ้าปรับตัวลดลงนะครับหลุด 7.80 นะครับให้ทิ้งทันทีครับผม
ทิ้งทันทีนะ ใช้คำว่าทิ้งทันทีนะคะ
ใช่ครับ
คือต้องแบบตัวใครตัวมันเลยนะคะ
ครับ
ไม่ทิ้งไม่ได้นะคะเพราะว่าน่าจะเป็นการเก็งกำไรเท่านั้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ
ครับถูกต้อง ใช่ครับ
ค่ะ ขอมาตอบคำถามให้ท่านนักลงทุนสักนิดนึงนะคะ มีนักลงทุนถามมาหลายตัวเลย ขออนุญาตตอบ 5 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้ตอบวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปที่ตัวแรกกันก่อนนะคะ S ค่ะ สิงห์ เอสเตท นะคะ 3 บาท 34 สตางค์หน้ากระดานนะคะ ตัวนี้ก็เรียกว่าลงมากองด้านล่างพักใหญ่แล้วนะคะ
ครับตัวของS นะครับโครงสร้างเนี่ยค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับที่ 3.30 เนี่ยขึ้นมาได้นะครับระยะสั้นเนี่ยเหมือนจะมีภาพของการพักตัวนะครับที่ 3.34 แต่ว่าโครงสร้างเนี่ยมีโอกาสนะครับที่ตัวของ S เนี่ยจะขึ้นนะครับไปทดสอบแนวต้านที่ 3.60 แล้วก็ 3.8 นะครับก็ตัวของ S เนี่ยน่าซื้อมากครับสำหรับการเก็งกำไรในระยะสั้นตอนนี้เลยครับผม
ตอนนี้เลยนะคะ เป็นจังหวะการเข้าไปเก็งกำไรได้นะคะ
ใช่ครับ
ต่อที่ตัวของวานะคะ
ครับ
ลงมา 4 บาทต้นๆอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยไปไหนย่ำฐานอยู่ที่ 4 บาท 4 บาท 30 ตังค์นะคะ ประมาณนี้ค่ะ
ครับในตัวของวานะครับจริงๆเนี่ยราคาหุ้นควรที่จะกลับขึ้นไปนะครับเหนือ 4.30 นะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยมันมีการถอยลึกลงมานะครับให้ดูแนวรับนะครับของเส้นค่าเฉลี่ย200 วันนะครับที่ 4.08 นะครับถ้าปรับตัวลดลงนะครับต่ำกว่า 4.08 เนี่ยอาจจะต้องยอมในแง่ของการถอยในระยะสั้นเนี่ยออกไปก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะเสี่ยงนะครับในแง่ของการย่อลึกนะครับไปที่ 3.9 หรือว่า 3.80 ครับผมเพราะฉะนั้นตัวของ WHA เนี่ยถ้ามีอยู่นะครับ 4.08 ถ้ายืนไม่ได้จริงขายไปก่อนครับ
ค่ะ ตัว KBank นะคะ
ในตัวของ KBank นะครับราคานะครับทดสอบแนวต้านที่ 186 แต่ว่าไม่ผ่านนะครับแล้วก็มีการย่อลงมาในช่วงสั้นเนี่ยโครงสร้างนะครับเป็น sideway down นะครับเพราะว่าเรายังไม่เห็นการยกจุดต่ำในระยะสั้นเนี่ยเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยตัวของ KBank นะครับอาจจะต้อง รอนะครับในแง่ของการถอยลงมานะครับทดสอบแนวรับที่บริเวณ 178 นะครับแล้วก็ 175 นะครับถึงจะเป็นจุดของการพิจารณาในแง่ของการเข้าซื้อตัวของ KBank ครับผม
ค่ะ ในเชิงเทคนิคของตัว EA ค่ะ
EA นะครับโครงสร้างนะครับความเสี่ยงเนี่ยของราคานะครับน่าจะเรียกว่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นในตอนนี้เนี่ยก็คือราคาเนี่ยมันมีการทำจุดต่ำนะครับในรอบประมาณ3เดือนเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็การดีดกลับในรอบนี้เนี่ยถ้าไม่มีไฮนะครับเหนือ50นะครับหรือ52เนี่ยตัวของ EA จะเสี่ยงนะครับในแง่ของการหลุดแนวรับที่41แล้วก็ลงไปนะครับแถวๆบริเวณ39ครับผมเพราะฉะนั้นตัวของ EA เนี่ยดีดกลับรอบนี้เนี่ย ไม่เกิน48นะครับผมคิดว่าอาจจะขอขายนะครับแล้วเดี๋ยวลงไปรอรับด้านล่างดีกว่าครับผม
ค่ะ เอสโซค่ะ
ในตัวของ ESSO นะครับราคานะครับลงมาทดสอบโลเดิมนะครับแถวๆบริเวณ10บาทนะครับแต่ว่าในแง่ของการดีดกลับเนี่ยถ้านักลงทุนนะครับมีในเรื่องของการเข้าซื้อไปก่อนหน้านี้นะครับสัญญาณ ในแง่ของการเก็งกำไรในระยะสั้นเนี่ยมันปิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะกลับเข้าไปหรือว่าในแง่ของจังหวะในระยะสั้นเนี่ยการดีดกลับนะครับไปทดสอบบริเวณ 10.80 เนี่ยอาจจะเป็นจังหวะของการ short against port นะครับเพื่อรอการเบรกแนวต้านที่ 11 นะครับขึ้นไปถึงจะเป็นจุดของการกลับเข้าไปซื้อตัวของ ESSO ใหม่ครับผม
ค่ะ ท็อปนะคะ ไทยออยล์ค่ะ
ในตัวของท็อปนะครับสัญญาณในแง่ของภาพทางเทคนิคนะครับมีโอกาสที่จะ เบรกนะครับในตัวของเทรนที่เป็นแนวโน้มขาลงนะครับแล้วก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 71 นะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปเนี่ยที่บริเวณสัก 72 นะครับก็ใช้เป็นจังหวะของการ take profit ในระยะสั้นสำหรับการดีดกลับนะครับในรอบนี้ของท็อปครับผม
ค่ะ ตัวสุดท้าย CKP นะคะ ในเชิงกราฟเทคนิคนะคะ ซึ่งใครที่เคยไปเรียนกับครูรองเมื่อรอบที่แล้วนะคะ ก็น่าจะได้มุมมองกราฟกันไปนะคะ ลงมาแบบนี้นะคะ จะมีโอกาสกลับตัวได้หรือยังคะ
ก็ในตัวของการฟื้นตัวนะครับที่เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับให้ดูแนวต้านนะครับที่ 4.70 นะครับเป็นจุดขายออกไปก่อนนะครับเพราะว่าความเสี่ยงในแง่ของตัว CKP เนี่ยอาจจะมีการถอยลึกนะครับลงไปที่บริเวณ 4.40 อีกระลอกหนึ่งครับผม
ค่ะนะคะตามที่ TFEX นิดนึงนะคะ
ครับในตัวของS50 นะครับ H19 นะครับแนวต้านที่ 1057 นะครับเป็นด่านที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับในช่วงสั้นนะครับผมแนะนำนะครับว่าสำหรับนักลงทุนที่มีในตัวของฝั่งรองอยู่เนี่ยก็ยังสามารถถือในแง่ของการเก็งกำไรในภาพระยะสั้นได้นะครับให้ใช้การหลุดนะครับแนวรับที่1048 นะครับเป็นจุด stop loss นะครับสำหรับการลองในรอบนี้นะครับส่วนคนที่พอร์ตว่างนะครับถ้า S50 H19 นะครับ ทำ high เหนือ 1060 ได้ให้ Open Long นะครับเพราะว่าการกลับขึ้นมาในรอบนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นการยกจุดต่ำเนี่ยสูงขึ้นละนะครับมีโอกาสที่จะเบรกแนวต้านนะครับที่ 1070 นะครับขึ้นไปสำหรับตัวของ S50 H19 ครับผม
ค่ะได้ค่ะวันนี้ต้องกราบขอบคุณพี่รองมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์ CGSMB นะคะก็ฉายภาพให้เราเห็นนะคะกลยุทธ์ต่างๆนะคะที่นำมาฝากกันในครั้งนี้รวมไปถึงตอบคำถามหุ้นรายตัวให้กับท่านด้วยนะคะสำหรับใครที่เคยไปเรียนกราฟกับครูรองมาแล้วก็ต้องบอกว่าได้วิชาความรู้ติดตัวกันไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะจะมีไลน์กลุ่มนะคะที่คอย follow นะคะให้ท่านเนี่ย สอบถามเพิ่มเติมว่ามุมมองในการอ่านค่ากราฟของท่านเนี่ยถูกต้องไหมนะคะซึ่งหลายท่านก็ได้มีโอกาสเรียนนะคะแล้วก็เข้าไปอยู่ในไลน์กลุ่มนั้นนะคะบางท่านก็มาถามมุมมองบางท่านส่วนใหญ่จะถามหุ้นเป็นรายตัวนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ยังดูกราฟไม่เป็นเลือกหุ้นไม่เป็นค่ะต้องมาเรียนนะคะหลักสูตรกลยุทธ์หาหุ้นวางเทรนด์ทำกำไรด้วยกราฟเทคนิคเรียนวันอาทิตย์นี้แล้วนะคะก็ยังพอที่จะมีที่ว่างบ้างนิดหน่อยนะเพราะฉะนั้นรีบจองกันเข้ามาค่ะวันอาทิตย์นี้ใครที่ว่างนะคะก็สามารถมาเรียนได้นะคะสอบถามค่าใช้จ่ายแล้วก็รายละเอียดหลักสูตรเนื้อหาในการเรียนกันเข้ามานะคะรับประกันค่ะว่าจะเป็นหลักสูตรที่ทำให้ท่านหาหุ้นเป็นได้ตัวเองเหมาะกับคนที่ชอบดูกราฟนะคะชอบเล่นรอบชอบเก็งกำไรแล้วก็อยากจะใช้กราฟในการเทรดหุ้นนะคะเป็นหลักสูตรเหมาะสำหรับการฝึกเทคนิคนั่นเองนะคะมือใหม่เรียนได้แต่ต้องเป็นมือใหม่ที่ชอบดูกราฟหุ้นอยากจะเรียนรู้อยากจะหาซื้อจุดซื้อจุดขายจากการใช้กราฟหุ้นนะคะสำหรับใครที่เป็นแนวลงทุนนะคะระยะยาวอะไรแบบนี้อาจจะไม่ได้ เข้าแก๊ปกับหลักสูตรนี้เท่าไหร่นะคะก็ต้องไปอีกหลักสูตรหนึ่งนะคะก็ฝากกันเอาไว้นะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะก็ทิ้งท้ายสัปดาห์นี้นะคะก็ขอให้ท่านนักลงทุนทุกท่านนะคะมีความสุขกับการลงทุนนะคะแล้วก็เลือกหุ้นให้ถูกตัวนะคะมีการบริหารจิตใจนะคะให้ลงทุนกันอย่างมีความสุขนะคะถึงแม้ว่าต้องเผชิญกับทั้งตลาดหุ้นขาขึ้นขาลงนะคะความผันผวนในตลาดแล้วก็หลายๆปัจจัยที่มันมากระทบนะคะทำให้เราเองอาจจะต้องเผชิญทั้งกำไรขาดทุนขายหมูตกรถอะไรก็ตามนะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือต้องมีความสุขกับตลาดหุ้นและต้องเดินในทางที่ถูกต้องด้วยนะก็ยังไงฝากติดตามรายการ Stop Loss Live นะคะท่านสามารถชมย้อนหลังเพิ่มเติมได้ที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะรวมไปถึงทางด้านของเว็บไซต์ www.stoplossthailand.com ค่ะลากันไปก่อนสัปดาห์นี้นะคะก่อนจากกันไปขอคนละ1ไลค์และคนละ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมวยนะคะเพื่อจะได้มาผลิตรายการแบบนี้ให้กับคุณทุกๆเช้าเพื่อเป็นทิศทางเป็นเข็มทิศนะคะในการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนประจำวันค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้น รายการหุ้นสำหรับนักลงทุนมืออาชีพ เรียนรู้แนวความคิดจากผู้รู้ตัวจริงในตลาดหุ้น เจาะลึกการวิเคราะห์หุ้นทั้งพื้นฐานและเทคนิคจากนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศ นำเสนอข่าวสารเจาะลึกและน่าเชื่อถือ ดำเนินรายการโดยพิธีกรมากประสบการณ์ ติดตามรายการสดได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10:30 น.เป็นต้นไป ทาง Facebook Live รู้ทันหุ้น และสามารถชมย้อนหลังเพิ่มเติมได้ที่ www.stoplossthailand.com กดติดตามชมคลิปรายการหุ้นได้ทาง YouTube ได้ที่ Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT และอย่าลืมมาเป็นเพื่อนกันทางไลน์เพื่อติดตามข่าวสารสาระการลงทุนที่ ID Line @MrMarket แล้วคุณจะไม่หลงทางในตลาดหุ้นอีกต่อไป